สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุปันและคุณเยาวรักษ์ครับท่านผู้
ค่ะ
กับ กับ ท่านครับตอนนี้มาตรการความช่วยเหลือต่างๆเอาจากกองทัพไทยเป็นเบื้องต้นก่อนนี้ตอนนี้เราเตรียมที่จะส่งอะไรไปช่วยเหลือพี่น้องชาวเนปาลที่ประสบภัยอีกบ้างครับ
ที่ผ่านมาคงมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ
กับ
ค่ะ
สำหรับข้อมูลล่าสุดเนี่ยใน ช่วงเช้ามืดวันนี้ประมาณตีสี่ครึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศไปสองลำนะครับ
กับ
อืมค่ะ
ก็เป็นที่น่ายินดีก็คือว่าในสองลำนี้ก็มีสิ่งของพระราชทานจาก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาท่านพระราชทานสิ่งของไป ในในเที่ยวเที่ยวบินนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็มีมีสิ่งของพระราชทานที่พวกผ้าห่มยารักษาโรคพวกเต็นท์นะครับเตาแก๊สที่นอนช้อนส้อมซึ่งมีน้ำหนักถึงเจ็ดเจ็ดตันกว่าๆนะครับท่าน
อืม
กับ
ก็พระราชทานไปในเที่ยวบินนี้ครับ
ค่ะ
กับ
อืม
นั่นก็คือในส่วนของเครื่องอุปโภคบริโภคในส่วนของเจ้าหน้าที่ค้นหาแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นี่อันนี้ในส่วนของทางกองทัพไทยจะมีส่งเข้าไปเพิ่มเติมอีกไหมครับ
คือขณะนี้ที่เราส่งไปแล้วทั้งหมดห้าสิบสามนายนะครับก็
ค่ะ
ก็ถือว่าเพียงพอนะฮะเพราะว่าขณะนี้ ก็ได้ล่วงเลยตามมาพอสมควรแล้วแล้วก็มีประเทศที่ไปร่วมดำเนินการอยู่หลายประเทศนะครับที่เราส่งไปก็ถือถือว่าเพียงพอความต้องการของในพื้นที่แล้วครับ
ครับ
อืมค่ะ
ในส่วนของเรื่องของการที่จะประสานงานนะครับในการที่จะอำนวยการความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลแล้วหรือว่าหน่วยงานภาคเอกชนที่จะไปยังเนปาลหรือว่าทางกองทัพเองตอนนี้เราเตรียมความพร้อมไว้ยังไงบ้างครับท่านครับ
คือขณะนี้เราก็จะมีจุดติดต่ออยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับที่กรมกิจการพลเรือนทหารหรือว่าที่ทางรัฐบาลก็จะมีอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศให้ให้รัฐบาลเป็นให้ทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเป็นเป็นศูนย์รวมในการติดต่อประสานงานในการให้ความช่วยเหลือนะครับ
ครับ
ค่ะ
นั้นก็สามารถติดต่อได้ทั้งที่กระทรวงการต่างประเทศที่กองทัพไทยและก็ที่เหล่าทัพกองทัพบกกองทัพอากาศได้ครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ในส่วนของคนไทยที่อยู่ในเนปาลที่ประสงค์จะเดินทางกลับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับได้ได้รับแจ้งอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับท่านครับ
ตอนนี้ข้อมูลยังไม่มีนะฮะข้อมูลเรามีเราจริงๆแล้วเรามีเที่ยวบินไปวันนี้อีกสองสองเครื่องแต่ก็ยังไม่มีข้อมูลที่จะขอกลับเพราะเราเราขน เราได้รับกลับมาแล้วทั้งหมด จำนวนหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดนายที่ผ่านมาสองสามวันก่อนนะครับก็ขณะนี้ก็
อืม
ครับ
ไม่มีผู้มีความประสงค์เพิ่มเติมครับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องของการสื่อสารในส่วนของเนปาลตอนนี้ได้ร้องขอความช่วยเหลือมายังกองทัพไทยบ้างไหมครับ
ตอนนี้ระบบต่างๆก็จะเริ่มเริ่มกลับเข้าสู่ปกติแล้วครับแต่ว่าก็จะจะจะจบในขั้น
ค่ะ
เขามีแผนที่จะจบขั้นในค้นหาเนี่ยประมาณวันสองวันเนี่ยนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นฟื้นฟูบูรณะ
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ก็คลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ในส่วนของขั้นตอนของการฟื้นฟูนั้นจะอย่างไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งว่าในส่วนของทีมช่วยเหลือจากไทยจะอยู่ต่อหรือว่าจะเดินทางกลับตอนนี้ได้ได้มีการพูดคุยกันบ้างหรือยังครับท่านพลเอกวรพงษ์ฮะ
ก็ได้มีการหารือกันแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้แจ้งเป็นทางการนะครับ
ครับ
ว่า
ค่ะ
ในวันสองวันนี้เขาก็จะประกาศเป็นทางการว่าจะจบขั้นการค้นหาแล้วก็จะเป็นขั้นฟื้นฟู
ครับ
ซึ่งก็จะต้องมีการปรับแผน
อืม
ชุดต่างๆที่ของแต่ละประเทศที่เดินทางไปเพราะว่าในที่เราเดินทางไปส่วนในตอนต้นก็เป็นเรื่องของการค้นหาช่วยชีวิตและการช่วยเหลือขั้นต้นเป็นหลักนะครับ
ครับ ครับ
พอถึงขั้นการฟื้นฟูบางส่วนที่หมดความจำเป็นเช่นชุดค้นหาและกู้ภัยก็อาจอาจจะเดินทางกลับส่วนพวกแพทย์แล้วก็ชุดประปานี่ก็อาจจะให้อยู่ต่อหรืออาจจะมีการสับเปลี่ยนกำลังครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับก็
ความชัดเจนคงจะมีขึ้นในในวันสองวันนี้ครับ
ครับก็อยู่ที่ความต้องการของประเทศเนปาลด้วยนะว่ารัฐบาลเขาจะเอาอย่างไรแล้วก็เรื่องของการจะขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมหรือว่ามองว่าเขาจะมีการปรับแผนอย่างไรแล้วก็อาจจะให้อยู่หรือจะให้กลับอะไรอันนี้
อืม
ครับครับถูกต้องครับเพราะว่าเขาจะมีการประชุมกันทุกวันในตอนเย็นๆเพื่อสรุปผลการปฏิบัติแล้วก็วางแผนการปฏิบัติในวันต่อไปหรือว่าในห่วงต่อไปครับครับ
ครับ ครับ
อืม
ครับเอาละครับเบื้องต้นรบกวนเวลาของท่านเพียงเท่านี้ก่อนวันนี้ขอบพระคุณมากครับท่านพลเอกวรพงศ์ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ
ครับ